สวัสดีครับ ผู้ชมทุกคน ตอนนี้ผมไปอยู่ที่ห้างสยามพารากอนกรุงเทพมหานคร มาถ่ายไฟแสงสีต้นคริสต์มาสสวยๆช่วงปีใหม่ซะหน่อยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ บรรยากาศไฟแสงสีต้นคริสต์มาสสวยๆ ที่ห้างสยามพารากอนกรุงเทพมหานครครับ ตอนดึกๆจะมีสาวๆมีหนุ่มๆวัยรุ่นมาถ่ายรูป มาเซลฟี่มาถ่ายวิดีโอเพียบเลย ใครว่างๆก็มาถ่ายรูปได้นะครับ เขาเปิดตั้งแต่ช่วง ต้นเดือนธันวายาวไปจนถึง วันที่ห้าวันที่ห้ามกราคมสองห้าหกห้าครับ ว่างตอนไหนก็มาได้เลย เขาทำไฟประดับ ได้สวยงามมากๆอันนี้เป็นซุ้มไฟให้เราถ่ายรูป อยู่ด้านหน้าห้างเลยด้านหน้าห้างสยามสยามพารากอน อันนี้เป็นซุ้มซุ้มไฟเมื่อกี้นี้ เป็นอุโมงค์ ปีนี้ทำได้สวยงามมากอันนี้เป็นรถไฟรถไฟฟ้า อยู่ติดกับ บี ที เอส สยามเลยครับ นั่งรถไฟฟ้ามาเที่ยวได้เลยสบายเลย สะดวกสบาย ใครที่ชอบถ่ายรูปชอบถ่ายวิดีโอลง TikTok ลง Facebook ลง YouTube ก็มาได้นะครับอันนี้เป็นต้นคริสต์มาส สูงมากๆเลย มีน้ำพุด้วย อันนี้สยามเซ็นเตอร์ มีน้ำพุเต้นระบำด้วย นี่ต้นคริสต์มาสถ่ายแบบถ่ายถ่ายใกล้ๆ พามาดูน้ำพุเต้นระบำสักหน่อย มันเปลี่ยนสีตามจังหวะเพลง อันนี้คืออะไรไม่รู้ไฟ เขาทำมาไว้ให้ถ่ายรูปมี มีพวกวัยรุ่นมาเล่นมาเล่นสเก็ตบอร์ดด้วย เขาจะมาฝึกเล่นสเก็ตบอร์ด อันนี้คล้ายๆกับเป็น เขาทำมาไว้ให้ถ่ายรูป